มงฟอร์ตโรงเรียนที่เรา รักขอสมัครรักจนชีพสลายอันงามนี้ปักอยู่ไม่รู้ใครดังเครื่องหมายประทับบนดวงใจมงฟอร์ตโรงเรียนที่เรา รักที่พำนักศึกษาเคยอาศัย ได้อบรม วิชามาแต่ ไรขอวิชัยมงฟอร์ตจงเจริญธงมงฟอร์ตสีแดงน้ำเงินและขาวสีแดงพราวคือเก่งกล้ามีลานี เตือนให้เราสารชนมอบตนพลีเพื่อจะไทยเราได้สมหวัง อันต้นไม้สีขาวสกาวสุดก็คือหมดมันถิ่นสิ่งมันมองสีน้ำเงินเด่นกระไรไม่มี รอง คือเราต้องก้าวหน้าไปจนใหญ่โตมงฟอร์ตแปลว่าบำบนภูเขา มาพวกเราก็จงมาร่วมชโยมงฟอร์ตยิ่งยงและจงยิ่งยง ตั้งสุริโยนำทางสว่างเอ่ย มงฟอร์ตโรงเรียนที่เรา รักขอสมัครรักจนชีพสลายอันงามนี้ ปักอยู่ไม่รู้ใครดังเครื่องหมายประทับบนดวงใจมงฟอร์ตโรงเรียนที่เรา รักที่พำนักศึกษาเคยอาศัย ได้อบรม วิชามาแต่ ไรขอวิชัยมงฟอร์ตจงเจริญธงมงฟอร์ตสีแดงน้ำเงินและขาวสีแดงพราวคือเพียงกามีลานี เตือนให้ เราสารชนมอบตนพลีเพื่อชาติไทยเราได้สมปอง อันต้นไม้สีขาวสกาวสุดก็คือหมดมนทินสิ่งอุ่นมองสีน้ำเงินเด่นอะไรไม่มี รอ คือเราต้องก้าวหน้าไปจนใหญ่โต มงฟอร์ตแปลว่าป้องบนภูเขา มาพวกเราขอจงมาร่วมชโยมงฟอร์ตยิ่งยงและจงยิ่งยง นั้นสุริโยนำทางสว่างเอ่ย มงฟอร์ตโรงเรียนที่เรา รักขอสมัครรักจนชีพสลายอันงามนี้ ปักอยู่ไม่รู้ไกลดังเครื่องหมายประทับบนดวงใจมงฟอร์ตโรงเรียนที่เรา รักที่พำนักศึกษาเคยอาศัย ได้อบรม วิชามาแต่ ไรขอไว้ชัยมงฟอร์ตจงเจริญธงมงฟอร์ตสีแดงน้ำเงินและขาวสีแดงพราวคือเพียงตามิลานี เตือนให้เราสารชนมอบตนพลีเพื่อชาติไทยเราได้สมปอง อันต้นไม้สีขาวสกาวสุดก็คือหมดมนทินสิ่งอุ่นมองสีน้ำเงินเด่นอะไรไม่มี รอ คือเราต้องก้าวหน้าไปจนใหญ่โต
แขกผู้มีเกียรติและศิษย์เก่ามงฟอร์ตทุกท่าน กระผมนายวินัยดารเสนี ประธานมงฟอร์ตรุ่นที่ 24 รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกท่านได้สละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานปิ๊กมงฟอร์ตบ้านเฮาครั้งที่ 22 ซึ่งในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้ง เนื่องจากครบรอบ 80 ปีที่ก่อตั้งโรงเรียนมงฟอร์ตของเราขึ้นมา การรวมตัวกันของพวกเราในวันนี้ทำให้พวกเราทุกรุ่นที่จบการศึกษาจากสถาบันแห่งนี้ ได้มีโอกาสมาพบปะและสังสรรค์กัน
ครับเบรออาจินเต็งตระกูลนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย เบรออันเดรเกแกงนะครับท่านนายกสมาคมนะฮะศิษย์เก่า แล้วก็ท่านศิษย์เก่านะครับที่เคารพนะทุกท่านนะครับ ก็เป็น โอกาสนะครับดีครั้งหนึ่งนะครับที่โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยนะฮะ ได้มีโอกาสต้อนรับนะศิษย์เก่านะครับที่ได้จบโรงเรียนที่ไปแล้ว นะหลายๆคนก็จบไปนานแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมมีโอกาสได้พบกับศิษย์เก่าท่านหนึ่งนะครับ เข้าใจว่าจบจากโรงเรียนนี้ไปอย่างน้อยต้อง50กว่าปีได้กำลังมองหา นะคุณครูเก่าของเขานะครับแล้วก็ แทบจะหาไม่เจอแล้วนะฮะนั้นแสดงว่าเป็นศิษย์เก่ารุ่นอาวุโสมากๆนะครับก็ขอต้อนรับทุกๆคนนะครับร่วมงานปิ๊กมงฟอร์ตครั้งที่ 22 นับวันนี้ครับ
ค่ะอีกสักครู่เดียวนะคะเราจะได้ทราบกันค่ะว่าใครกันบ้างนะคะที่ ได้รับโล่นะคะศิษย์เก่าเกียรติยศมงฟอร์ตวิทยาลัยทั้ง 27 ท่านนะคะ
กราบเรียนเชิญท่านดร.สุภวัฒน์ภูวกุลครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะ ท่านดร.สุภวัฒน์ภูวกุลนะคะ 2,480 นะคะ ถือเป็นเกียรติกับมงฟอร์ตอย่างยิ่งทีเดียวนะคะ และขอแสดงความยินดีกับศิษย์เก่าเกียรติยศมงฟอร์ตวิทยาลัยท่านแรกด้วยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ไปแล้วนะคะเพราะว่านอกจากที่เราจะได้มอบรางวัลกันเรียบร้อยแล้วมี
ครับ
วงดนตรี
ครับ
รุ่น NC18
ตอนแรกก็งงชื่อวงนะฮะ ไปหาในดิกชันนารีก็ไม่มี
สมัยก่อนนี่นะคะยุคซิกตี้เนี่ยเขาจะมีวง The Shadow อะไรทำนองนี้ใช่ไหมคะแต่นี่ชื่อวงว่า
ฮะ ชราโด
เอาภาษาไทยเลยนะชัดๆนะคะ
ชราโดนะฮะเป็นวงที่รวมคนชราเอามาไว้ในวงเดียวกันนะแล้วมาเล่นดนตรีด้านนะครับผมจัดที่นั่งไว้ให้ด้านละ3 ท่านนะครับ
ค่ะ ด้านละ3ท่านนะคะ
โอกาสนี้นะครับเรียนเชิญช่างภาพครับขอถ่ายภาพหมู่ร่วมกันอีกสักภาพหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยคือสมบูรณ์แบบเต็มเลยนะฮะ
อีกครั้งหนึ่ง เอาละค่ะแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราจะมีตัวแทนค่ะ
ครับ
จากเพื่อนต่างสถาบัน
ครับ
นะคะเพื่อนต่างสถาบันนะคะที่
ยิ่งใหญ่
ค่ะ และเชื่อมั่นว่า ก้าวต่อไปไม่ว่าจะเป็นปีที่ 81 91ร้องเพลงเลยนะคะดังๆเลยนะคะ
ไม่รู้ คลานดังจงมาประทับบนดวงใจ เราดังๆพร้อมกันเลยครับ
แหมอยากจะเอาไมค์ลงไปข้างล่างเลย
ลม วิชามาแต่ ไรของว่าชัยมงฟอร์ตจงเจริญ องสีน้ำเงินเด่นกระไรไม่มี รองคือเราต้องก้าวหน้าไปจนใหญ่โต และว่าบนภูเขา มาพวกเรา มาช่วยกันร่วมทย มงฟอร์ตยิ่งยงและจงยิ่งยง ดาวโซ โยนำทางสว่างเอ่ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เปิดอย่างเป็น
มงฟอร์ตโรงเรียนที่เรา รักขอสมัครรักจนชีพสลาย อันงามนี้ ปักอยู่ไม่รู้ ใครตั้งเครื่องหมายประทับบนดวงใจมงฟอร์ตโรงเรียนที่เรา รักที่พำนักศึกษาเคยอาศัย ได้อบรม วิชามาแต่ ไรพาไว้ชัยมงฟอร์ตจงเจริญธงมงฟอร์ตสีแดงน้ำเงินและขาวสีแดงพราวคือเพียงตามิลานี เตือนให้เราสารชนมอบตนพลีเพื่อจะไทยเราได้สมปอง อันความหมายสีขาวสกาวสุดก็คือหมดมนทินสิ่งมนมองสีน้ำเงินเด่นกระไรไม่มี รอง คือเราต้องก้าวหน้าไปจนใหญ่โตมงฟอร์ตแปลว่าบำบนภูเขา มาพวกเรา ก็จงมาร่วมชโยมงฟอร์ตยิ่งยงและจงยิ่งยงดังสุริโยนำทางสว่างเอ่ย มงฟอร์ตโรงเรียนที่เรา รักขอสมัครรักจนชีพสลาย อันงามนี้ ปักอยู่ไม่รู้ใครตั้งเครื่องหมายประทับบนดวงใจมงฟอร์ตโรงเรียนที่เรา รักที่พำนักศึกษาเคยอาศัย ได้อบรม วิชามาแต่ ไรพาไว้ชัยมงฟอร์ตจงเจริญธงมงฟอร์ตสีแดงน้ำเงินและขาวสีแดงพราวคือเพียงตามิลานี เตือนให้เราสารชนมอบตนพลีเพื่อจะไทยเราได้สมปอง อันความหมายสีขาวสกาวสุดก็คือหมดมนทินสิ่งมนมองสีน้ำเงินเด่นกระไรไม่มี รอ คือเราต้องก้าวหน้าไปจนใหญ่โต มงฟอร์ตแปลว่าป้องบนภูเขา มาพวกเราขอจงมาร่วมชโยมงฟอร์ตยิ่งยงและจงยิ่งยง นั้นสุริโยนำทางสว่างเอ่ย มงฟอร์ตโรงเรียนที่เรา รักขอสมัครรักจนชีพสลาย อันงามนี้ ปักอยู่ไม่รู้ใครตั้งเครื่องหมายประทับบนดวงใจมงฟอร์ตโรงเรียนที่เรา รักที่พำนักศึกษาเคยอาศัย ได้อบรม วิชามาแต่ ไรพาไว้ใช้มงฟอร์ตจงเจริญธงมงฟอร์ตสีแดงน้ำเงินและขาวสีแดงพราวคือเพียงกามีลานี เตือนให้เราสารชนมอบตนพลีเพื่อจะไทยเราได้สมปอง อันต้นไม้สีขาวสกาวสุดก็คือหมดมันถิ่นสิ่งมันมองสีน้ำเงินเด่นกระไรไม่มี รอง คือเราต้องก้าวหน้าไปจนใหญ่โตมงฟอร์ตแปลว่าป้องบนภูเขา มาพวกเรา ก็จงมาร่วมชโยมงฟอร์ตยิ่งยงและจงยิ่งยง นั้นสุริโยนำทางสว่างเอ่ย มงฟอร์ตโรงเรียนที่เรา รักขอสมัครรักจนชีพสลาย อันงามนี้ ปักอยู่ไม่รู้ ใครตั้งเครื่องหมายประทับบนดวงใจมงฟอร์ตโรงเรียนที่เรา รักที่พำนักศึกษาเคยอาศัย ได้อบรม วิชามาแต่ ไรพาไว้ใช้มงฟอร์ตจงเจริญธงมงฟอร์ตสีแดงน้ำเงินและขาวสีแดงพราวคือเพียงกา มิลานี เตือนให้เราสละชนมอบตนพลีเพื่อชาติไทยเราได้สมบัติ อันต้นไม้สีขาวสกาวสุดก็คือหมดมนทินสิ่งมนมองสีน้ำเงินเด่นอะไรไม่มี รอ คือเราต้องก้าวหน้าไปจนใหญ่โต